ได้เวลาก่อนข้าวนอน เป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดช่วยนะ ต้องดูแลตัวเอง รอบดวงตา กระจายกล้องอิปโรเจไม่ใช่กล้องเป็นอะไรนะ ธรรมดาประหยัดอิปโรเจนี่ โปรโมชั่นตลอดปีตลอดชาติ เราจ่ายกระจายได้ ก่อนนอน เคแล้วอายุมากแล้วต้องบำรุงมีเซรั่ม คนนี้ลงฟิล์มกระจายเซรั่ม เซรั่มตาหน้าบำรุง อายุมากแล้ว ก็ต้องบำรุง คือว่ามันช่วยให้เราเยี่ยวจารักอิด รังหน่อยๆก็เยี่ยวจา ย่นจา ต้องจ่าย ต้อง กลางคืนก่อนนอน ยายายนวดนวดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยครีมกลางคืน ครีมกลางคืนนี้กระจายของโรเรียนนะ เป็นของคุณภาพมีมายาวนานแล้วของเขา โรเรียนนี่นี่เวียนี่กานิเย่ปอน หลายอย่างของเขา คือว่าเป็นของเดียวมีคุณภาพของก็มีมานานแล้วยาวนานแล้ว เราใช้ของที่ว่า เรารู้จักกันนะ หน้าเราไม่เชื่อไม่ฟังเพราะของนี้เป็นของคุณภาพ ก็จ่ายอยู่กาเนียเลยกานิเย่ นีเวีย โรเรียนอิปโรเจ เดี๋ยวเต ตอนนั้นในโต๊ะเก่ากล้องโต๊ะก่อยโกน ตาลูบลูบลูบก้าวไปเน้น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 ก้าวไป อืม ตรงนี้โค โคเนื้อเราต้องตา โคนี่ หน้าเยี่ยวโคกับปลาเยี่ยวกัน ตาโค รู้สึกว่าคอเยี่ยวหน้าเยี่ยวก็ทำว่าปันเนี่ย หนวด หนวดปากขึ้น หนวดได้ทุกวัน วันละสองสามนาทีแล้วแต่คือเราได้ทำนะ ช่วยได้ เสร็จเรียบร้อย กระตา ลูด ลูดนี่ก็เป็นลูด บำรุงปากนะ เป็น ปากเราไม่แห้งไม่แตกอากาศเน่าๆนี่เรา อืม กล้องก็กระจายดีอยู่แหละ ใครๆก็รู้จักนะยี่ห้อนี้ ใช้กล้อง ไม่นักเปล่าร้อนพอไปได้โอเค ควันดีก็พี่น้องเสร็จแล้วก็ไปนอน